สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่ในเกม ARK อีกเช่นเคยเนาะอัดเป็น take ที่สามแล้ว take หนึ่ง take สอง fail นะครับ มา นี่เพอร์นาดอนตัวที่สองเรา ตัวแรกซึ่งผมตายแล้วตัวที่สองนี่ผมเพิ่งจับมาแล้วก็ไม่เก็บซากนะฮะเก็บซากตัวเอง ก็จะทำได้นะมันก็ใช้เวลาอยู่พอตัวนะครับ ไม่ใช้นานใช้เวลานานอยู่เนาะแล้วก็มาถึงปล่องภูเขาไฟนะครับโอเคซึ่งตอนนี้เรามาเก็บแร่แร่แร่เหล็ก ซึ่งจำเป็นนั่นก็คือกลัวลงตรงนี้มากเลย โอเคลงตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียว โอเค โอ้ตกใจหมด นี่มีท่านเพียบนะครับเอาอีกตัวมาบินแล้วก็เอาอีกตัวมา มาแบกของเฮ้ยนั่นไดโนเสาร์ อะไรอะเหี้ยน่าสนใจยังวะ วกกลับไปดูได้ไหมเนี่ย วกกลับไปดูได้ไหมยังไม่ไปเตอร์ได้ไหมขอดูหน่อยได้ไหม มันคือตัวอะไรวะเนี่ย มันคือ ตัวใหญ่จังวะ มันจะงาบเราวะวะ อ่ะกดกดเตรียมปืนไม่ได้ งาว เอาแล้ว กดเตรียมปืนไม่ได้ มันจะงาบเราหรือเปล่าวะตัวนี้ ตัวมันใหญ่เห็นมันแบบ เออน่าจะบินได้แบบ อันนี้ไง น่าจะบินได้แล้วก็น่าจะโอเค เออมันโค้งมาว่ะ มันโค้งมาว่ะมันคือมันคือตัวอะไรเนี่ย มังกรก็ไม่ใช่ไดโนเสาร์นี่แหละ ติดตามมันดิติดตามมาสิอาจจะได้เป็นพวกอีกตัวหนึ่ง เชี่ย ตัวอย่างใหญ่ เอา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 กูตามมึงด้วยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ มันชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรวะมันคือตัวอะไรเนี่ย เลเวลเก้า ลงข้างล่างเถอะ กูจะได้จับมึงดีๆลงข้างล่างเถอะนะ ลงข้างล่างอีกลงข้างล่างอีกอยากจับมันเลยเนี่ย ลงอีกลงอีก เออนี่แหละบินประกบไว้บินประกบไว้ บินประกบไว้ เออ เราควักปืนมันไม่ได้นะ เราควักลูกดอกไม่ได้ ลูกดอกเราก็มีเยอะเนี่ย เลเวลเก้าเอง ก็ถือว่าจับง่ายอยู่ ตามติดมาเลยเนี่ย อยากรู้มันทำอะไรได้ตัวเนี้ย มึงอย่า ลงไป มึงลงไป มึงลงไป วนมาแถวนี้อีกละ ถ้าอยาก ถ้าเรายิงลูกดอกไปมันกลัวไม่โดนไง มันจะไปตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราลงก่อน ลงจอดก่อนตรงนี้ ไดโนเสาร์เราไม่มีแรงนะครับ แต่มันบินได้ตลอดเลยนะเนี่ย นี่นี่นี่ ตรงนี้เลย จอดตรงนี้เลย ไปตรงนู้นแล้ว จอดตรงนี้ จอด จอดที่เดิม จอดที่เดิม โอเค พักเอาแรงก่อน ตัวนี้ปล่อยมันแบกของไป ไป ไปกันต่อ ยังอยู่ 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 ไม่ใช่ว่าตัวข้างหลังเราล่วงนะ ทำไงนะ เนี่ยเห็นมันตัวใหญ่มันน่าจับดีไงเพื่อนๆ มันดูแบบมี power มีความเก่งขามอะไรเงี้ย อยากจับมันจริงๆนะเนี่ย มันตัวอะไรวะเนี่ย อ่านชื่อมันก็ไม่ออกด้วย อ่านชื่อไม่ออกนะเพื่อนๆ ถ้าอ่านออกนี่โอ้ไม่ต้องห่วง เกาะที่ไหนสักที่เฮ้อะ เอาจริง จะได้ยิงลูกดอก ฮะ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  เดี๋ยวนะ มึงพาไปตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยว ทีเล็กเออ ใช่ไหม ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันน้อย มันตัวเล็กกว่าทีเล็ก บินตามอะไรไม่รู้แทนที่จะกลับบ้าน ขอแวะก่อนแล้วกันนะ มันเห็นมันตัวใหญ่ไง โอ้โห กินเนื้อเพียบเลย นี่มันบินไปบินมาทำไมวะ อยากจับมันจริงๆนะเนี่ย ถ้าเราไปตีมันได้ไหม แบบไปจิ้มมันสักทีนึงแบบงาบแบบเนี้ย ไปง่ามมันทีสักทีหนึ่งสิ จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว จะถึงมาแล้ว จิ้มแม่งเลย ไป โจมตีมัน โจมตีมัน เออ จิกมัน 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 จิกมันไว้ เดี๋ยวผมว่าตัวนี้ ตัวนี้เราต้องจอดก่อน รู้สึกว่า stamina ไม่พอ โอ้ ข้างล่างมีแต่ตัวอะไรไม่รู้กัดกันเพียบเลย อย่า stamina อย่าเพิ่งหมดเตื้อ อย่ามีตัวกินเนื้อมางาบเรานะ บินมาเลย แบบนี้แหละ โอเค หมดตรงนี้พอดี โอ้ นู่น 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 ทีเล็กของจริงอยู่ตรงนู่น ทีเล็กของจริงอยู่ตรงนู่น เดี๋ยว แล้วนกเราอยู่ไหน นี่บินมาแล้ว บินมาแล้ว นกเราบินมาแล้ว จับทีเล็กสักตัวดีไหมเนี่ย ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากเสี่ยงเว้ย โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนเพื่อนๆ กลับบ้านกันก่อน โอ้โห แต่นกตัวใหญ่เมื่อกี้มัน ไดโนเสาร์ตัวใหญ่เมื่อกี้นี่มันไปแล้วนะ น่าจะโดนไดโนเสาร์เราจิ้มตกไปแล้ว แต่ตอนนี้เราเอาของไว้ที่บ้านก่อน ก็คือว่าเอาสรุปคลิปนี้เอาไดโนเสาร์มาบินเล่นว่างั้น เฮ้ยมันยังไม่ตายว่ะ ฝากไว้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาล้างแค้น เฮ้ยเดี๋ยวดูท่าทีก่อนที่มันจะลงจอดไหม ดูท่าทีก่อนสิมันจะลงจอดไหมเนี่ย ลงจอดเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยอาจจะมีแววเป็นไปได้อุ้ย บิน บิน บินเร็วไม่ดี บินเร็วไม่ดี อย่าบินขึ้น อย่าบินขึ้น มึงอย่าบินขึ้น บินลง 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 เนี่ยเราถือปืนไม่ได้เนี่ย ถ้าเราถือได้นะ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแน่ บินลง บินลง จิ้มมัน จิ้มมัน จิ้มมันอีกจิ้มมัน ไม่ได้ยินด้วยนกเรา ไปนู่นแล้ว ไม่งั้นนั่นศึกกลางเวหา จิ้มจิ้มจิ้ม อะไรวะน่ะไดโนเสาร์ตัวไหนวะน่ะไอตัวขโมยเหรอ มันรอที่จะจิ้มเราอยู่ เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ ตัวอะไรวะลิงเหรอ มันคือตัวอะไรลิงเหรอวะ สไปโน อ้าวแล้วนกเราหายแซบ อ้าวนกนกที่มีแร่เราหายแซบไปเลย มีลิงด้วยเหรอวะ ใช่ไหม บิ๊กฟุตเหรอ เนี่ยดูดิ นี่เพื่อนดูดิมุมมุมมุมขวา มีลิงด้วยเว้ยเออว่ะ แล้วไดโนเสาร์เราหายไปเลย อย่าบอกว่า ตายแล้วนะสไปโนเรามีแล้ว บินตามหานกเราดีกว่า ไม่น่าเลย มันไปไหนก็ไม่รู้แล้วตอนนี้ เดี๋ยวขอตามหานกก่อนแป๊บนึงนะเพื่อนๆกำลังจะลงจอดพักโอ้โหเห็นมีทีเล็กปุ๊บหันหน้าหนีเลยเพื่อนๆ เราสู้ไม่ได้ทีเล็กอะ ของเรายังไม่ ยังยังไม่โหดเลยนี่อย่างตอนนี้เราอยู่ในสภาพที่ไม่ไม่ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลย เนาะ โอเคจอดจอดตรงนี้ ไปพักก่อน พักก่อนเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงแบบนี้ไม่ใช่แล้วเพลงแบบนี้ไม่ใช่แล้ว เอาไอ้เชี่ยเอา เอาตาบอดตาบอด โอ้ตาย โดนตัวอะไรวะ เอา เอา เฮ้ย เฮ้ย ใครรู้คอมเมนต์บอกเลยใครรู้คอมเมนต์